ก่อนสิไปหน้ามาหลัง เฮาก็ต้องมาขอขอบคุณรีวิวจึ้งๆ จากพี่ลำพูนเด้อ โสมแดงใช้ดีมากเลยจ้าน้องดูด ตอนนี้เฮาก็สิมาอวยยศให้โสมแดงแบบถี่ๆ แน่ เพราะว่าหยังติ ลูกค้าตอบรับมาดีอีหลีค่ะ โสมแดงน่ะ น้ำตบโสมแดงอันนี้หลายคนก็ถามว่าใช้แทนน้ำตบอันเดิมไหมยาย ไม่เด้อจ้าเด้อ มันทำงานคนละอย่างกันค่ะ ใส่น้ำตบธรรมดาแล้วก็จั่งใส่น้ำตบโสมแดง แล้วก็ตามด้วยเซรั่ม ตามด้วยครีม แล้วก็ตามด้วยฟลูอิดค่ะ น้ำตบโสมแดง ใครที่ไม่สะดวกหน้าเฒ่าหน้าแก่ ใครที่ไม่สะดวกมีริ้วรอยก่อนวัย ต้องน้ำตบโสมแดงเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ ขวดละ 490 ใช้ได้ประมาณ 4 เดือนค่ะ คุ้มบ่คัก หลังจากกินข้าวแล้วแล้ว เฮาก็สิพาเด็กน้อยมาเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจ้า แต่ว่ามาฮอดก็ตั้งสติก่อน ถามว่าตั้งสติมีสตังค์บ่ บ่ <laughs> ก่อนอื่นเฮาก็มาตำหม่องนี้ค่ะ ช้างค่ะ มาเบิ่งช้างก่อนหญิง พวกเธอฮู้บ่ ตั้งแต่เปิดเพจมา ถ้าเป็น FC ตัวยง ฉันสิรู้ว่าสัตว์ที่ฉันมักที่สุดก็คือช้างค่ะ ช้างคือสัตว์เลี้ยงที่ฉันชอบที่สุด ถ้าเลี้ยงได้ฉันเลี้ยงแล้วหญิง คันแม่นบ่มาผิดกฎหมาย <laughs> เนี่ย แฮ่งเบิ่งยามใดแฮ่งสง่างามเด้หญิง ฉันเบิ่งแล้วฉันแบบไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่แหม ฉันว่ามันงาม แล้วลูกสาวฉันน่ะแทนที่สิสะออนช้างตัวใหญ่ บ่เด้ค่ะ มันสะออนขี้ช้าง มันว่าได้ฮู้ว่า โอ้ ป๊าด ขี้ช้างแหมมาใหญ่แท้ ว่าซั่นว่า <laughs> แล้วใดๆ คือเอาแม่ๆ ข้างๆ เขาเจ้าก็เว้าไทยเบิดเด้ แต่ว่าในกลุ่มพวกฉันเนี่ยพากันเว้าลาวเบิด แฮ่งลูกสาวฉันเด้อเว้าลาวโปกๆ โอ้ย ขี้ช้างมาก้อนใหญ่แท้ ว่าซั่นว่า หลังจากนั้นก็สิพากันไปเช่ารถกอล์ฟค่ะ ระหว่างไปเช่ารถกอล์ฟหญิงเอ้ย ก็มายืนถ่าแล้วมาเบิ่งตัวนี่ น้องมิวกับแม่ฉันฮ้องขึ้นบ่อย่างแฮง ป๊าด ขี้กะปอมใหญ่ ว่าซั่นว่า <laughs> คนย่างไปย่างมาแถวนั้นเพิ่นก็ยิ้มได้ ยิ้มด้วยความแบบว่าเพิ่นคือสิคิดเนาะ โอ้ย ซุมื้อนี้มาแต่จังหวัดใด หลังจากที่เราต่อคิวมาประมาณ 3 วันแล้วก็ได้แล้วรถกอล์ฟ <laughs> หยอกๆ ค่ะ ต่อคิวบ่เกิน 30 นาทีดอก แต่ว่ามื้อนี้อยากสิบอกว่าคนหลายอีหลีหญิง เป็นทัวร์แหม ทัวร์ฝรั่งลงรถบัสประมาณ 10 คันค่ะ รถบัสคันบักใหญ่ ป๊าดโถ ทีแรกพวกฉันจนพากันถอดใจแล้ว เอาว่าสิบ่เข้าเด้ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะค่ะ เสียค่าบัตรเข้ามาแล้วแหม เป็นหยังคือถอดใจติ ก็เห็นเขาเจ้าแบบว่ารอคิวเข้าเอารถนั่นแหม รถรางก็เต็ม รถกอล์ฟก็เต็ม แต่ว่าแต้มบุญเรายังสูงอยู่ค่ะ เฮาได้คิวพอดี เพราะว่าหยังติ เฮามีเด็กน้อยเนาะ เฮาก็ต้องนั่งรถเป็นส่วนตัวแน่นิดนึง มาฮอดมาเบิ่งแม่นบ่ คนที่ตื่นตาตื่นใจสองคนก็สิเป็นปังปังกับพี่มิวมิวนั่นล่ะ ส่วนดินแดนบ่รู้ฟ้ารู้หมอกอีหยัง พอแต่พามาเบิ่งหมูเด้ง พามาเบิ่งฮิปโปบัดนี้ โอ้ย มิวมิวกับปังปังนั่นน่ะ พากันตื่นตาตื่นใจบักคัก ส่วนดินแดนปฏิกิริยาตอนนี้เป็นจั่งใดวะติ นั่นค่ะ หน้านิ่งมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้ง่วงนอนมากแล้ว <laughs> คอตกแล้วเด้สู แต่ว่าใดๆ คือมันก็ยังให้ฉันอุ้มคือเก่าแหม ฉันคิดผิดบ่หญิงที่บ่เอารถเข็นมา โอ้ย จะแม่นซะ ก็รู้สึกเด้ รู้สึกสูนให้เจ้าของบักคัก นี่ก็เลยพาน้องมิวมาเบิ่งหมูเด้งแม่นบ่ น้องมิวว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่มันไม่ใช่หมูเด้งแล้วนะเนี่ย ตอนเนี้ยมันตัวใหญ่แล้ว ว่าซั่นว่า ตัวใหญ่เท่าวัวที่บ้านเลย ว่าซั่น โอ้ย แต่ว่าถึงมันตัวใหญ่มันก็กลมอุดๆ อยู่นะแม่ ว่าซั่นลูกสาวว่า <laughs> หญิงเอ้ย อยากสิบอกว่ามื้อที่พวกฉันมามันเป็นวันธรรมดา แต่ว่าคนก็หลาย เพราะว่าหยังติ มาเจอกับทัวร์เนาะ มาเจอกับทัวร์ฝรั่งแล้วยังบ่แล้ว มาเจอกับคาราวานเด็กน้อยค่ะ บ่รู้ว่าโรงเรียนใด อยากสิบอกว่าบรรยากาศช่วงนี้ในสวนสัตว์คึกคื้นบักคัก คนบักหลาย เนี่ยเห็นบ่ บรรดาน้องๆ นักเรียนพากันตื่นตาตื่นใจบักคัก ฮ้องโฮโปปีง ดินแดนเห็นนกอันนี้แหม น้องว่าจั่งใดฮู้บ่ ใจ ใจ ว่าซั่นว่า นางก็คือสิคิดว่าเป็นไก่เฮียนย่าเฒ่านั่นแหม ก็มีน้องคนนี้เขาเจ้าสงสัยมาว่า ทำไมแม่พี่ดุจได้ไปอยู่ชลบุรีคะ แม่พี่เกิดที่ไหน แม่พี่ลาวเป็นคนขอนแก่นค่ะ เกิดอยู่ขอนแก่นนั่นล่ะ ภูมิลำเนาก็อยู่ขอนแก่น แต่ว่าแม่พี่ลาวได้ไปขายไข่อยู่บางแสน ไปขายเป็น 20-30 ปีแล้วหญิง แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่บางแสนตลอด เพราะว่าที่บ้านไม่มีบ้านอยู่ค่ะ เอายาย แล้วทำไมเจ้าพูดอย่างนั้น แม่เจ้าไม่มีบ้านอยู่จริงๆ เหรอ แม่นค่ะ บ่มีบ้านอยู่ค่ะ ซุมื้อนี้แม่ฉันก็อยู่ห้องเช่าอยู่ชลบุรีอยู่บางแสนนั่นล่ะ ส่วนบ้านลาว ไฮ่นาผาทางที่ดินลาว ลาวขายถิ่มตั้งแต่ตอนอยู่กับพ่อฉันพู้นล่ะ <laughs> ตอนนี้พ่อฉันก็เสียแล้ว ก็คือเอาง่ายๆ ว่าแต่กี้เพิ่นก็มีเบิดซุอย่างล่ะหญิง แต่ว่าเพิ่นขายเบิดแล้ว ก็เลยเป็นคนตัวเปล่าเล่าเปลือยจนทุกวันนี้ค่ะ แต่ว่าฉันก็ว่าสิมีแผนอยู่ มีแผนที่สิสร้างเฮือนสร้างซานให้ลาวอยู่ แล้วก็สิหาซื้อที่ซื้อทางให้ลาวหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่แถวบ้านจังซี้นะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ควรวาดไปฝันไป ถามว่าเงินอยู่ไส บ่มีค่ะ <laughs> หญิงก็ซอยฉันอุดหนุน ซอยฉันซื้อครีมหลายๆ แน่ ฉันก็สิได้มีทุนในทรัพย์ในการสร้างเฮือนให้คุณยายทองเลื่อน อันตอนที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปเช่ารถกอล์ฟเนาะ เพิ่นก็ถามราคาเนาะ เท่าใดนี่แม่น ว่าซั่นว่า ลูกเขยเพิ่นก็เลยตอบว่า 500 ป๊าด โคตรพ่อโคตรแม่ มึงคือแพงตายมันแท้ ว่าซั่นว่า ฮู้จังซี้กูย่างก็ได้ ว่าซั่นว่า ปัดโธ่ เจ้าซะสิย่างได้ยาย แล้วก็จ่มอยู่นั่นล่ะ เซาเด้อ เซาเด้อ อย่าไปหาซื้อหาเช่าอิหยังอีกเด้อ ว่าซั่นว่า <laughs> แล้วหลานเพิ่นก็พากันตื่นตาตื่นใจแม่นบ่กับสัตว์ต่างๆ แต่ว่าคุณยายเนี่ย โอ้ย ตื่นตาตื่นใจกับหยังวะติ ตื่นตาตื่นใจกับภูมิทัศน์ภูมิอากาศของสวนสัตว์ค่ะ ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ เป็นตากูมาหาหน่อไม้ เป็นตามาเก็บเห็ดดีแท้ยามหน้าเห็ดน่ะ แล้วเบิ่งนี่ คุณยายทองเลื่อนผู้ไม่เหมือนใคร หญิงเอ้ย ปวดเยี่ยวแฮง ว่าซั่นว่า ไปเข้าห้องน้ำคนพิการสู อย่าด่ามาเด้อ แม่กูเยี่ยวสิหยอด <laughs> ลาวย่างบ่ฮอดห้องน้ำผู้หญิง มื้อนี้ก็พาปังๆ กับคุณยายทองเลื่อนเที่ยวจนจุใจแล้ว เราก็จะมาส่งแม่ฉัน ว่าจั่งใดฮู้บ่ จอดให้แม่ลงข้างทางนี่แหละ มึงบ่ต้องขี่เข้าไป ว่าซั่นว่า มันถอยยาก หลังจากนั้นเราก็จะพาอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมาหาเพื่อนเพิ่นค่ะ หมู่เพิ่นอยู่โรงงานเก่านั่นล่ะ นางบอกว่านางก็คิดฮอดหมู่เก่าจังซี้นะ อยากมาพบปะสังสรรค์มาเว้ากัน ฉันก็เลยบอกว่าอย่าเดิกเด้อ เพราะว่าหยังติ เวลามาจังซี้ก็คือ ฉันสิยึดจากลูกเป็นหลักนะหญิง ถ้าลูกอยู่ก็คืออยู่ ถ้าลูกบ่อยู่ฉันก็คือแบบว่า move on กลับทันที แต่ว่าก็ต้องมารอลุ้นว่าเด็กน้อยสองคนนี้มันสิอยู่บ่ เพราะว่าน้องมิวนั่นนะ แล้วเบิ่งนี่นางบอกว่านางจ่มให้ฉันฟังตั้งแต่กลับมาจากสวนสัตว์แล้วว่านางปวดขา ส่วนดินแดนก็ต้องเบิ่งเป็นระยะค่ะ ว่ามันสิอยู่หรือมันสิงอแง